สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องเดฟอัครพลกองโพชัยอีกแล้ว วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเรื่อง พระพุทธสัมฤทธิ์ลิระโลคันตราย หลวงพ่อองค์ดำ จังหวัดกาฬสินธุ์ก็มาแล้วนะครับ มาฟังเรื่องราวของพระพุทธสัมฤทธิ์ลิระโลคันตราย หรือหลวงพ่อองค์ดำชุ่มเย็นนะครับ มาผมจะเล่าความเป็นมาของหลวงพ่อองค์ดำนะครับ พระพุทธสัมฤทธิ์ลิระโลคันตราย หรือหลวงพ่อองค์ดำหรือหลวงพ่อชุ่มเย็น เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณศิลปะล้านช้าง มีพุทธลักษณะงดงามเป็นอย่างมาก เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ขนาดหน้าตักกว้าง 41 เซนติเมตร สูงจากฐานถึงยอดพระเมาลี 75 เซนติเมตร นั่งขัดสมาธิราบปางมารวิชัย หล่อด้วยสำริดทั้งองค์ ตามประวัติการสร้างเล่าสืบต่อกันมาว่า มีคณะได้อพยพมาจากประเทศลาว และได้มาตั้งถิ่นฐานบริเวณภูแล่นช้าง ซึ่งปัจจุบันก็ตั้งอยู่ที่ตำบลนาขาม อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมียาคูนาขาม หรือยาคูกิ่ว ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ได้อพยพมาพร้อมกันด้วย และเหล่าอุบาสกอุบาสิกาได้ร่วมกันเอาทองแดงและทองคำที่ได้นำมาจากประเทศลาวติดตัวกลับมาด้วย แล้วก็ได้หล่อพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นเมื่อปีมะเมียเดือน 2 ขึ้น 15 ค่ำวันพฤหัสบดี ปีพุทธศักราช 2353 โดยมีช่างจากล้านนามาช่วยในการหล่อ แต่ทองแดงที่ได้นำมาหล่อพระองค์นี้กลับไม่เพียงพอ จึงได้กลับไปเอาทองแดงเอามาเพิ่มอีก แล้วก็หล่อพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้นมา แต่ทองแดงที่นำมาเพิ่มนั้นเกิดการปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศทำให้สนิมสีดำเกาะอยู่ทั่วองค์พระ แล้วเมื่อขัดให้สนิมสีดำนั้นออกจะเป็นเนื้อทองแดง แล้ว ผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ สีดำก็กลับมาอีก จนยาวมาถึงปัจจุบันนี้ ชาวบ้านจึงเรียกพระพุทธรูปองค์นั้นว่า หลวงพ่อองค์ดำ หลวงพ่อองค์ดำมีลักษณะพิเศษคือ ใต้ฐานของหลวงพ่อองค์ดำนั้นมีจารึกอักษรไว้ ประวัติการสร้าง พ.ศ. ที่สร้าง และผู้ที่สร้าง เมื่อถึงยุคสมัยของพระยาชัยสุนทร เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ในสมัยนั้น แล้วท่านก็ได้ไปตรวจตราราชการที่บ้านนาขาม แล้วท่านก็พบเห็นหลวงพ่อองค์ดำที่มีพุทธลักษณะสวยงาม ท่านจึงอยากอัญเชิญไปไว้ที่จวนผู้ว่า แต่ชาวบ้านก็ไม่ยินยอมให้ พระยาชัยสุนทรก็ได้เอาช้างห้าเชือกมาข่มขู่เพื่อจะเอาหลวงพ่อองค์ดำให้จงได้ ชาวบ้านก็ตัดสินใจเอาหลวงพ่อองค์ดำให้แก่พระยาชัยสุนทรด้วยความไม่เต็มใจเท่าไหร่นัก เมื่อท่านได้หลวงพ่อองค์ดำแล้วก็ได้ประดิษฐานไว้ที่จวนผู้ว่า หลวงพ่อองค์ดำประดิษฐานไว้ที่จวนผู้ว่าแค่ได้ 1 ปีเศษ เพราะเกิดอาเพศต่างๆ และปาฏิหาริย์ต่างๆ อีกมากมาย พระยาชัยสุนทรจึงอัญเชิญหลวงพ่อองค์ดำไปถวายที่วัดกลาง พระอารามหลวงในจังหวัดกาฬสินธุ์ ยาวมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อองค์ดำคือ ชาวบ้านชาวเมืองได้อัญเชิญหลวงพ่อองค์ดำแห่รอบเมืองทุกๆ วันสงกรานต์จะมาสรงน้ำ แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์ทุกๆ ครั้ง คือจะมีฝนตกทุกๆ ครั้งที่อัญเชิญองค์หลวงพ่อออกจากเขตพัทธสีมาวัด จึงมีอีกพระนามหนึ่งของหลวงพ่อองค์ดำว่า หลวงพ่อชุ่มเย็นนั่นเอง และนี่ก็คือ พระพุทธสัมฤทธิ์นิรโรคันตราย หลวงพ่อองค์ดำนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมหมดเวลาแล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีครับ